ดีนะคะ ก็มาพบกับช่องกายภาพบำบัดง่ายๆอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฟ้าก็จะมาตอบคำถามสำหรับคนที่มีปัญหา กล้ามเนื้อสะโพกนะคะ ทับเส้นประสาทนะคะหลายท่านถามกันเข้ามาว่ามันแตกต่างกันยังไงคะกับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ บางคนก็บอกว่าเอออาการมันก็ไม่ได้ต่างกันอะไรเงี้ยจริงๆอาการเนี่ยคล้ายคลึงกันมากนะคะ ระหว่างไอตัวหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทกับตัวกล้ามเนื้อสะโพกทับเส้นประสาทหรือว่า piriformis syndrome นะคะ แต่ ส่วนที่ต่างกันเลยก็คือสาเหตุนะคะไอตัวหนึ่งสาเหตุมันมาจากหมอนรองกระดูกสันหลัง ตัวหนึ่งมาจากกล้ามเนื้อตรงบริเวณสะโพก แต่อาการที่มันคล้ายคลึงกัน เพราะว่าพอมันไปหนีบเส้นประสาทปุ๊บมันจะมีอาการปวดร้าวลงขานะคะ ตัวกล้ามเนื้อสะโพกเนี่ยสำหรับบางคนสามารถปวดสะท้อนขึ้นหลังได้ด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่า ตัวเส้นประสาทมันเป็นเส้นใหญ่นะคะ sciatic nerve เส้นใหญ่แล้วพอหนีบมากๆเนี่ยมันสะท้อนลงข้างข้างล่าง refer pain ลงทางข้างล่าง แล้วก็ขึ้นข้างบนขึ้นมาบริเวณหลังเราด้วยนะคะ อันนี้ก็เลยอาการมันก็เลยคล้ายคลึงกันมาก ทีนี้ถามว่าเราจะแยกได้ยังไงนะคะ เราจะแยกได้ยังไง สำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทให้เราสังเกตง่ายๆว่า เราจะมีอาการปวดมากขึ้นเวลาก้มนะคะ พอเราก้มไปปุ๊บเนี่ยอาการปวดมันจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ หลายคนนะคะ มีอาการ ลักษณะคือเบ่งถ่ายหรือไอหรือจามมีอาการปวดมากขึ้น เพราะว่าอะไรพอก้มปุ๊บคิดภาพตามนะคะ หมอนรองกระดูกสันหลังที่อยู่บริเวณหลังนะคะ มันจะโป่งออกด้านนอกนะคะ มันจะโป่งออกด้านนอก มันทำให้ไปเบียดเส้นประสาทเพิ่มมากขึ้นทำให้ปวดนะคะ อันนี้คือหมอนรองกระดูกสันหลัง แต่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 ถ้าเป็นกล้ามเนื้อสะโพกนะคะ ถ้าเราก้ม อาการจะไม่ปวดเพิ่มมากขึ้น หรือบางท่านอาการปวดลดลงด้วยนะคะทำไมถึงปวดลด เพราะว่า เวลาที่เราก้มนะคะ เวลาที่เราก้ม ตรงเส้นประสาทนะคะ เส้นประสาทเนี่ยมันมีการยืดคลายออกนะคะ ยืดคลายออกจากหนีบมากๆเนี่ยมันยืดคลายออกทำให้อาการปวดมันลดลงได้นะคะ ลดลงได้ อันนี้คือข้อแตกต่างนะคะ อันนี้คือข้อแตกต่าง และ กล้ามเนื้อสะโพกทับเส้นประสาท คือลักษณะของก้นของเรานะคะ มันจะมีกล้ามเนื้อก้นด้านนอกนะคะ คือกูเตียสนะคะ พอเปิดเข้าไปด้านในเนี่ย มันจะมีกล้ามเนื้อ ที่ชื่อว่า piriformis นะคะ muscle ตัวเนี้ยมันจะพาดผ่านเส้นประสาทเส้นใหญ่ที่ชื่อว่า sciatic nerve นะคะ ทีนี้ถามว่าทำไมมันถึงปวดสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรคะ สาเหตุอันดับแรกเลย กล้ามเนื้อมัดนี้มันมีหน้าที่ในการแบะสะโพกออกนะคะ แบะสะโพกออก ก็คือคนที่อยู่ในท่าที่แบะสะโพกออกเป็นเวลานานๆ เช่น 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 เช่นขับรถ เป็นเวลานานๆหลายชั่วโมงนะคะ ซึ่งวันนี้ฟ้าก็ขับรถ หลายกิโลเหมือนกัน เป็นร้อยกิโลนะคะ ก็คืออยู่ในลักษณะแบะขาออกเป็นเวลานานนะคะ หรือบางคนคือนั่งทำออฟฟิศเนี่ยแหละ ทำงานหน้าคอมแล้วคือไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถ ก็คือนั่งแบะขาอยู่ คือนานนะคะ พอนั่งแบะขานาน มันทำให้กล้ามเนื้อ piriformis เนี่ยมันหดสั้นลง พอหดสั้นลงปุ๊บมันเกร็งมากๆ เกร็งมากๆ มันทำให้มีอาการปวดนะคะ ถ้าเป็นไม่เยอะมันจะมีอาการปวดที่สะโพกเฉยๆนะคะ แต่ถ้ามันเกร็งตัวอักเสบร่วมด้วย แล้วก็ อาการมากนะคะ อาการมากมันจะมีการร้าวลงขา ได้ด้วย หรือร้าวขึ้นหลังได้ด้วยนะคะ เออ อันนี้ สาเหตุแรกคืออยู่ในท่าเดิมท่าแบะขา อันที่สอง บางคนเดินนะคะ เดินคือเดินแบะขาอย่างงี้ เดินแบะขาไปเรื่อยๆ มันทำให้กล้ามเนื้อตัวนี้ค่ะ มัน มัน มันหดอยู่ตลอด มันไม่ได้ยืดคลายเลย นะคะ กลุ่มนี้กลุ่มที่มีการเดินแบะขาเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงในการปวดสะโพก ได้ง่ายกว่าคนที่เดินในท่าปกติอย่างนี้นะคะ อ่าสำหรับใครที่เดินแบะสะโพกแบบเนี้ย ให้เราไปสังเกตดูนะคะ อันนี้คือกล้ามเนื้อมัดนี้มันจะใช้งาน อ่าเกินปกติ ให้เราปรับนะคะ ให้เราปรับให้เดินในลักษณะปกติก็จะช่วยได้นะคะ อันต่อมานะคะ ก็คือ เราก็เดินปกตินี่แหละนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ท่าเดิมนานนะคะ แต่ มีใช้งานเยอะนะคะ อาจจะเป็นแบบช่วงไปวิ่งมาราธอน หรือไปเดินเขา หรือไปเที่ยวไกลๆ หรือคือคือใช้งานหนักเกินปกติ overuse นะคะ overuse มันก็จะทำให้ กล้ามเนื้อบริเวณสะโพกเนี่ยมันเหนื่อยล้าแล้วก็เกร็งแล้วก็อักเสบนะคะ คือจริงๆกล้ามเนื้อก้นของเรามันมีหลายมัดนะคะ คือมัดด้านนอก gluteus เนี่ยมันก็มัดใหญ่มากนะคะ ทีนี้พอเรา เดินหรือใช้งานเยอะเนี่ย มันล้ามันจะทำให้กล้ามเนื้อทุกมัดมันมาช่วยกันทำงาน พอช่วยกันทำงานมากๆเนี่ยไอตัว piriformis ตัวเนี้ยค่ะ พอมัน ล้าแล้วมันเกร็งมันอักเสบเนี่ยมันพอดีไปทับเส้นประสาทพอดีมันก็เลยทำให้การปวดสะโพกร้าวลงขาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุคร่าวๆนะคะ ทีนี้ถามว่า เมื่อเกิดอาการแล้วเราจะทำยังไงนะคะ วันนี้ฟ้ามาให้ท่าออกกำลังกายอยู่สองท่านะคะ ก็คือท่าแรกก็คือช่วยในการยืดนะคะ ช่วยในการยืดสะโพกนะคะ กล้ามเนื้อ piriformis เนี่ยให้มันคลายตัวนะคะ ส่วนท่าที่สองก็คือ ท่าที่ช่วยในเรื่องของ เพิ่มความแข็งแรง ทำไมต้องเพิ่มความแข็งแรง เพราะว่าเมื่อไหร่ที่กล้ามเนื้อเราแข็งแรงนะคะ ไม่ใช่แค่สะโพกนะคะ ทุกมัดนะคะ เมื่อไหร่ที่กล้ามเนื้อเราแข็งแรง อาการเหนื่อยล้า แล้วก็การบาดเจ็บที่เกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นได้ยากกว่า ปกตินะคะ อ่า อันนี้ก็คือประโยชน์นะคะ ฟ้าก็จะให้มาสองท่า แล้วก็ คือ อืม แล้วก็ไปดูกันเลยนะคะ ท่าออกกำลังกายนะคะ ท่าแรกนะคะ ก็คือท่ายืดกล้ามเนื้อ สะโพก สมมติว่าเรามีปัญหากล้ามเนื้อสะโพก ปวดสะโพกข้างซ้ายนะคะ เราก็จะใช้ขาข้างซ้ายนี่แหละ ยกขึ้นมาไขว่ห้างขาขวาไว้ แล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ สอดเข้าไปบริเวณนี้นะคะ ส่วนมืออีกข้างนึงก็ประสานกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยืดนะคะ ยืด ยืด ตรงนี้มันจะตึงมากนะคะ ให้รู้สึกตึงมากนะคะ แต่ไม่มีอาการเจ็บนะคะ เมื่อไหร่ที่มีอาการเจ็บต้องเบาลงนิดนึงนะคะ ให้เรารู้สึกตึงมากแต่ไม่เจ็บนะคะ แล้วก็ค้างไว้ประมาณ สิบห้า วินาทีนะคะ ให้เราค้างไว้ประมาณ สิบห้า วินาที ทำได้ ประมาณ สิบ รอบนะคะ ประมาณ สิบ รอบ หรือทำจนกว่าเราจะคลายนะคะ ถ้าทำห้ารอบแล้วคลายก็พอก็ได้นะคะ แต่บางคนอาจจะต้องทำเป็น สิบ รอบนะคะ อ่า สิบห้า วิแล้วเราก็ผ่อน แล้วเราก็ทำใหม่นะคะ อันนี้เป็นท่ายืดสะโพกนะคะ สามารถทำได้ทั้งสอง ข้างเลยก็ได้นะคะ อ่า ก็ช่วย สำหรับใครที่ไม่ปวดก็ทำก็ได้นะคะ เพราะว่าจะด้วย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้เลือดมาเลี้ยงสะโพกนะคะ อันนี้คือท่าแรกนะคะ ส่วนท่าที่สองนะคะ เราก็จะทำในท่านอนตะแคงลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำท่าที่สะโพกกล้ามเนื้อสะโพกมัดนี้ทำงานนะคะ ก็คือ กางขึ้นนะคะ ให้รู้สึกตึง ให้สะให้สะโพกตรงนี้รู้สึกตึงนะคะ แล้วค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีแล้วก็ผ่อนนะคะ แล้วก็ขึ้นใหม่นะคะ ห้า วิแล้วก็ผ่อน ทำ สามสิบ ครั้งนะคะ เช้าเย็น หรือใครที่มีตัวยางยืดอิลาสติกตรงนี้นะคะ ให้คล้องตรงขาตรงนี้ก็ได้ แล้วก็พอยืดมันจะมีแรงต้านนะคะ มีแรงต้านเราก็จะช่วยเพิ่มนะคะ กำลังกล้ามเนื้อ แล้วก็เพิ่มความกระชับของกล้ามเนื้อได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นท่าสาธิต สองท่าแค่นั้นเองนะคะ ง่ายๆ ท่ายืดสะโพกกับทำให้กล้ามเนื้อสะโพกแข็งแรงขึ้น นะคะ ท่านี้ได้ piriformis เต็มๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไรพอกล้ามเนื้อเรามันแข็งแรงขึ้นการเมื่อยล้าก็ลดลงนะคะ สำหรับท่านใดที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกายภาพบำบัด ง่ายๆได้ทำคลิป ดีๆต่อไปนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ